ดูดวงชาวราศีเมถุน นะครับผลวันที่ สิบห้า พฤษภาคม เลิกคุยทั้งอำเภอ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครแล้ว โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาก่อนที่ท่านจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเนี่ยท่านต้องมีบุญกุศลวาสนาพอตัวก่อนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนท่านโดนเหยียบย่ำตกต่ำเบี้ยดินเจอปัญหาต่างๆเหมือนโดนกลั่นแกล้งเนี่ยท่านก็ต้องมีบุญลุกขึ้นมาสู้ก่อน ครับผมถ้าไม่มีบุญไม่มีเงินไม่มีลุยครับอูลุยเขาบอกว่าอูลุยไม่มีอูลุยเนี่ยมันจะสู้กับเขาไม่ได้ ครับผมเพราะฉะนั้นตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นสำคัญมาก ก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบนี่ก่อนพระไพรีพินาศ นะครับผมศัตรูพินาศนะครับเป็นความเชื่อนะจ๊ะนะครับผมกันแก้คุณไสยมนต์ดำเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับผมพบคู่กันนี่ นะครับปางสะดุ้งมารเหรียญปางสะดุ้งมารเขาเรียกเหรียญแก้กรรมเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเรียกเหรียญปางสะดุ้งมารนั่นแหละ ครับผมครับผมพบติดตัวไว้มารยังสะดุ้งท่านก็คิดดูแล้วกันมันก็เข้ามาใกล้ไม่ได้เราก็ทำบุญเยอะๆหนีมัน ครับผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า นะครับผมส่งฟรีนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับทักไลน์มานะจ๊ะ ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรตำแหน่งบุญนะครับผมดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดนะครับผมพลิกเปลี่ยนแปรผันเพราะว่ามีแรงที่จะสู้เมื่อไหร่นั่นแหละนะครับผมถึงจะสู้ได้ไม่ใช่หนีแต่หนีไม่มีกำลังหนียังไงอ่ะ ข้าวยังไม่มีจะกินเลยนะผมจะหนียังไงอะครับผมจะวิ่งหนีก็สู้เขาไม่ได้ครับจะกินอะไรอ่ะกินน้ำเปล่า เพราะฉะนั้นก็ต้องต้องมีนะสัมมาอาชีพการงานท่านก็ต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังอย่าไปล้อเล่นกับชีวิต อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองเดี๋ยวท่านจะมีโอกาสดีๆครับผมผลวันที่สิบห้าโอกาสดีเข้ามาแน่นอนนะครับเลิกคุยทั้งอำเภอไม่คุยกับใครแล้วเบื่อนาย ครับเบื่อคนไม่ดีนะแต่คนดีคุยต่อนะจ๊ะ The Lover มันเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาก็คือว่าโดนบีบบังคับให้รวย ท่านโดนหรือเปล่าต้องรวยนะเว้ยเอ็งต้องรวยถ้าไม่รวยจนหนูต้องรวยนะ นะจ๊ะครับถ้าหนูไม่รวยหนูเสร็จแน่เลยครับผมเพราะฉะนั้นคุณต้องรวยครับเพราะว่าดวงชะตาของคุณตกตำแหน่งซ้ายสามดาบขวาสามดาบโดนบีบบังคับให้รวยครับผมก็ลองไม่รวยดูดิครับผมโอ้ยโดนดูถูกเหยียดหยามแน่ ครับผมตกต่ำเบี้ยดินแน่ ครับผมศัตรูหมู่มารบริวารของท่านพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาญาติมิตรสนิททั้งหลายก็มาแน่ ครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งต้องให้เขาด้วยครับยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งตาชั่ง ชั่งน้ำหนักให้ดีเดี๋ยวชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า แต่เอ็มเพชรนะตกตำแหน่งในโชคชะตาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งทุ่งข้าวเหลืองอลาม เหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่นดวงชะตานี้ตกตำแหน่งดาบสองไขว้ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเลือกสามีได้แค่คนเดียว เอาเลือกภรรยาได้แค่คนเดียว เอาจะเลือกหลายคนได้ไหมครับผมถ้ามีภรรยาภรรยาสิบคนมันก็แปลกๆนะ สามีสามคนแปลกๆนะ อยู่ในบ้านมีสามีสามคนไม่ได้นะมันได้แค่คนเดียวเพราะฉะนั้นก็ต้องหนึ่งทีละหลัง เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นมันตกตำแหน่งยาจกมีไหมในดวงชะตามีมีขึ้นมีลงโอกาสทองของท่านมีไหมมีนะผมแต่ว่ามีน้อย นะผมพระราชาแห่งเหรียญนำพาซึ่งความประสมเร็จท่านจะรวยท่านต้องลุกขึ้นมาสู้หนึ่งในล้าน เอาแต่ว่าท่านทำได้ไหมก็ดูภาพสิท่านได้นั่งบนบัลลังก์ในบั้นปลายชีวิต ครับแก้วแหวนเงินทองในวัยกลางคนประสบความสำเร็จ เพชรนินจินดาเข้ามาประเดประดังแต่ตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบ ผมไปทำอะไรให้คุณหรือไงตั้งแต่ชาติปางก่อนตามล้างตามผลาญไม่เลิก ครับตามยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีผมใส่เสื้อสีแดงมันยังใส่เสื้อสีแดงตามเลย <laughs> แล้วผมแล้วผมผมซื้อบ้านหลังนี้มันซื้อบ้านตามเลยแล้วผมทุกสิ่งทุกอย่างมันโดนตามล้างตามผลาญมันเป็นอะไรหรือเปล่าดวงนี้ แล้วปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองท่านเห็นแสงสว่างแต่เขาก็เห็นเหมือนกันแต่เขาไม่ทำรอให้ท่านทำก่อน แล้วผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นดวงเนี้ยลื่นเริงสังสรรค์ ท่านนั่งหัวเราะเขานั่งแอบมอง มันกินอะไรนะมันทำอะไรนะมันสวยหรือเปล่ามันแต่งหน้าใช้ยี่ห้ออะไรปัสออนออกมาใช้อะไร แล้วมันเป็นยังไงบ้างมันใช้ครีมอะไรมันทาครีมไหมมันรวยหรือมันจน มันกู้เงินหรือเปล่าฉันจะไปกู้ตามมัน <laughs> ท่านโดนแบบนี้หรือเปล่า ครับการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดครับอยู่ให้เป็นครับท่านก็แกล้งบ้างดิ นะแกล้งจน หรือแกล้งรวยก็ได้นะ แกล้งขับ Ferrari Lamborghini บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผมขับขับคันแพงๆเขาบอกเขาไปซื้อปุ๊บเราขายทิ้งเลยเราไปเช่ามา แล้วผมอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ท่านจะแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหารายได้นี้จะสูงเป็นพิเศษ การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งไฮพิเทศ ดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวสองถ้วยทองท่านจะได้เจอ partner ที่ดีได้เจอคนที่ใช่เจอคนที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียดวงชะตาของท่านถือดาบตั้งขึ้นพร้อมที่จะไฟ ครับผมถ้าท่านไม่ถือดาบตั้งขึ้นหมอซันทำนายทันทีง่ายๆ ดวงชะตาตกต่ำย่ำแย่ชีวิตชีช้ำกระหล่ำปี ทำนายอย่างนี้เลย <laughs> อาจารย์ทำนายยังไม่ทันเปิดดูดวงชะตาเลยอาจารย์ ไม่ต้องนะผมท่านลุกขึ้นมาสู้อย่างมันตกตำแหน่งอย่างนั้นจริงๆนะผมไม่ต้องดูอะไรยากนะผมอาจารย์สิงแสต่างๆเขาก็ดูกันแบบนี้ดูที่หน้าตาถ้าหน้าตาเป็นคนไม่สู้คนอันนี้สู้ดวงชะตาเปิดยาก ครับผมดวงชะตาถ้าท่านอู่เทียวเขาเรียกอู่เทียวมันจะกระโดด ตรงนี้ฉันก็ทำตรงนี้อันนี้อันนี้เรียกอู่เทียวมันเร็วมันเร็วไอ้คนที่มันมีมันเหมือนกระต่าย กระต่ายกระต่ายทองคำครับผมอ่าเขาจะบอกว่าเนี่ยมันกระต่ายทองคำมันอู่เทียวเร็วครับผมไอ้นี่มันเร็วมันมันรวดเร็วมันหาเงินเก่งมันไปนู่นเก่งอันนี้หาเงินเก่งครับผมแล้วถ้าเป็นเซียนพระก็หาหาพระเครื่องเก่งขายของเก่งรวย ครับผมถ้าอีกคนนึงเฉยเฉยแฉแฉอันนั้นหมอดูก็จะบอกไม่แม่ไอ้ไม่ดี เพราะฉะนั้นท่านจะเอาแบบไหน ครับผมแต่เร็วเกินไปมันก็พังได้เพราะฉะนั้นท่านเร็วเป็นช่วงๆดิจังหวะมาก็ต้องลุย จับมันเอาไว้ครับผมถ้าหมอสมองตกตำแหน่งดีแล้วท่านบอกลุย ลุยครับผมปีศาจโมมานนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีถ้าปีศาจมาทำไงครับผมต้องรีบเลยนะบอกไว้เลยบอกไว้เลยนะต้องแบบเขาเรียกว่ากระต่ายกระโดดเร็วๆเลยวิ่งจูดหนีมัน ครับถ้าเจอปีศาจหมู่มารคนอิจฉาให้ร้ายหมอซันวิ่งไปนู่นเลย วิ่งแซงหน้าไปแล้วครับลูกศิษย์ไปแล้วครับ วิ่งไปอย่างเร็วนะผมอาจารย์รอด้วย อาจารย์วิ่งเร็วมากครับอาจารย์วิ่งเร็วมากไม่เกรงใจใครวิ่งเร็ว ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาทหมอซันส่งคลิปตอบให้นะ นะครับส่งคลิปตอบให้นะเปิดเห็นเฉพาะไพ่ไม่เห็นหน้าหมอซันนะจ๊ะท่านจะดูดวงโดยรวมนะผมพิมพ์มาทำการงานการเงินความรักนะผมแจ้งวันเดือนปีเกิดชื่อนามสกุลสำคัญมากนะจ๊ะ นะผมสี่ร้อยบาทสี่นาทีส่งคลิปตอบให้นะครับขอให้ท่านจำชื่อราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ